สวัสดีครับพี่น้อง ชาว YouTube พี่น้องประชาชนโดยทั่วไปนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมการ ถักดอกจอก และการเริ่มต้นสานแหนะครับ ถักแหนะครับ ก็จะ มีทั้ง 16 เสาแล้วก็ 8 เสานะครับ วันนี้เราจะ เริ่มต้นในการถัก นะครับ ถักแหว่าเราใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ การถักแหนี้ก็ต้องใช้ความ เพียรพยายามนะครับ เพราะมันมีหลายร้อยพันตานะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละจุดแต่ละ ขั้นตอนนะครับ มันก็จะมีความละเอียดอ่อนพอสมควรนะครับ ติดตามชมกันเลยนะครับ ครับ อุปกรณ์สำหรับการ เริ่มต้นในการถักแหนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีกรรไกร แล้วก็โครเชต์นะครับ โครเชต์ไฟแช็ก แล้วก็ ปากกา นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือไม้แบบตรงนี้นะครับ ก็คือ ระยะที่เราจัดไว้นะครับ อย่าง ทั้งหมดที่ได้ทำมาตรงนี้นะครับ ใช้ความยาว ของแบบตรงนี้ 30 เซนนะครับ 30 เซน แต่ละจุด ที่เรากำหนดไว้ก็คือจากตรงนี้ มาหาตรงนี้ที่เรา ไว้ทำ เสาตรงนี้นะครับ ช่วงตรงนี้ก็คือช่วงละ 10 นะครับ 10 เซนติเมตร แล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะครับ 10 เซนติเมตรเราก็จะเอาไว้ ถัก หูของแหตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ 10 เซนนะครับ อันนี้ก็คืออุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ในการ เริ่มต้นในการทำ ดอกจอกดอก แหตรงนี้นะครับ รูปดอก คล้ายๆดอกจอกนะครับ นี่ก็ ทำมาแล้ว 3 อันแล้วนะครับ อันนี้16 เสา อันนี้8เสา8เสานะครับ สำหรับมือใหม่นะครับมือใหม่หัดทำก็ทำ8เสาก่อนนะครับ รูปร่างก็อาจจะทรงก็ ค่อนข้างที่จะไม่ หวือหวานะครับไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปนะครับ ติดตามชมกันเลยนะครับ ครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตรงนี้เราจะ ทำหูของ แหนะครับดอกจอก มัดเลยนะครับ เราจะทำ8เสานะครับ8เสา มือใหม่หัดทำนะครับเริ่มทำที่8เสานะครับอันนี้มัดไว้เลย8เสาเราก็จะรอบอยู่4รอบนะครับ4รอบ 1 2 3 4 1 2 3 4 4นะฮะ4รอบ แล้วเราก็ตัดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ผูกเอาไว้เลยนะครับผูกไว้ เชือกไนล่อนที่เราจะ พันตรงนี้นะครับ พันตรงระหว่างกลางตรงนี้10 เซนนะครับเพื่อทำหูนะครับ เชือกเราก็กะ
เชือกที่เราจะนำมาผูกตรงนี้ก็ประมาณสัก1 เมตรนะครับแล้วก็พับครึ่ง
นี่นะครับ
นะครับแล้วก็ผูก
เริ่มต้นตรงนี้นะครับเราจะผูก ง่ายๆก็ผูกง่ายๆนะครับ นี่นะครับ เราจะวนอยู่2รอบนะครับเพื่อให้มันมีลูกแบนนะครับ สองรอบ แล้วก็ ดึงนะครับ ดึงในช่วงระหว่าง 10 เซนตรงนี้นะครับที่เราจะถัก การถักก็ ง่ายๆนะครับ มันก็จะมีอยู่ ได้เส้นหนึ่งมันจะขึ้นนะครับขึ้นได้เส้นหนึ่งมันจะลงนะครับเสร็จแล้วเราก็ เริ่มต้นตรงนี้นะครับเริ่มต้นฝั่งนี้นะครับ เชือก วนข้ามตรงนี้นะครับวนข้ามเชือกตรงนี้ แล้วก็มาสอดใต้ตรงนี้นะครับสอดใต้ แล้วก็ดึงนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ กลับไปกลับมาสลับไปสลับมานะครับ เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับไปจนถึง ตรงนี้นะครับ10 เซน อย่าลืมนะครับถ้าเราลืมมันจะไม่สวยนะครับ ต้องกลับไปกลับมา เอาเห็นชัดๆนะฮะ ฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งนี้ ครับ ดูชัดๆเอาเชือกข้ามมาตรงนี้ แล้วก็ลอดตรงนี้ แล้วก็ดึง ต่อไปก็เอาอีกฝั่งหนึ่งนะฮะฝั่งนี้ เอาโค้งไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ เสร็จแล้วก็เอาเชือกอีก ฝั่งหนึ่ง ข้ามเชือกตรงนี้นะฮะข้าม แล้วก็ลอดลงมาใต้ตรงนี้ แล้วก็เอาสอดขึ้นมา แล้วก็ดึงนะฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปตลอดนะครับเป็นทำจนถึงตรงนี้นะครับ เอาอีกรอบหนึ่งนะครับ ทำเป็นของไว้ เสร็จแล้วเอาเชือกตรงนี้ข้ามเชือกตรงนี้ก่อน ข้ามแล้วก็ลอดมาตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็ดึง ต่อไปอีกรอบหนึ่งเอา ข้าม ลอดมาตรงนี้ สอดขึ้นมาตรงนี้ ทำช้าๆนะครับไม่ต้องรีบร้อน ต่อไปก็เอาอีกฝั่งนี้ เสร็จแล้วเราก็จะเอาออกจาก พิมพ์ตรงนี้นะครับเราก็จะเอาออกจากพิมพ์ตรงนี้ ตรงนี้ก็ตัดออกเลยนะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะพับนะครับ พับเป็นหัวโค้งตรงนี้ ก็จะประมาณนี้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้เชือกที่เหลือตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็จะตัดเอาส่วนเกินออกนะครับ ตรงนี้ก็ตัดออกเลยนะฮะ ตรง เดี๋ยวเราจะเช็คดูว่ามันมี8เสา ถ้ามันเกินเราก็ตัดออกเลยนะฮะ เราตัดเอาส่วนตรงนี้ออกก่อน ตรงที่ไม่ใช่เสาตรงนี้นะฮะเป็นเชือกที่เราผูก หลังจากนั้นเราก็จะจัดระเบียบนะฮะ จัดระเบียบให้มัน เรียงกัน ให้ ไม่ข้ามกันนะฮะไม่ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ จัดระเบียบตรงนี้นะครับโดยการถัก เป็นคู่คู่ประกบคู่ไว้นะฮะ พื้นก็เป็นสีแดง เชือกก็เป็นสีแดงนะฮะ ตรงนี้เราจัดระเบียบตรงนี้นะฮะเราก็จะ เอาตรงนี้เป็น อะไรเป็นอันแรกนะฮะ บ่วง ตะขุดเบ็ดเลยนะฮะตรงนี้ คล้องแล้วก็ ดึง อันแรกนะฮะ ต่อไปอันที่สอง ก็จะเอาถัดตรงนี้ เราก็จะทำเหมือนเดิมนะฮะตะกรุดเบ็ดใส่ตรงนี้ แล้วก็ดึง ต่อไปอันที่สาม ก็จะ สาน โคนของดอกนะครับโคนของดอกตรงนี้ ครับหลังจากที่เราจัดระเบียบเสร็จแล้วเราก็พับ กลับคืนมานะครับ พับแล้วก็ผูกมัดตรงนี้ให้แน่นนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะถักนะครับเราก็จะถัก เราได้คู่ ที่ไม่ต้องหลงกันแล้วนะครับ คู่ใครคู่มันเลยนะครับ เราจะถักคู่ไหนก่อนก็ได้นะครับ เราจะเริ่มต้น ถักตรงนี้นะ ไกลไหมแม่ มัน ดูไม่ค่อยถนัดนะเดี๋ยวต้องดูแจ้งๆนะ เราจะเริ่มอันแรกก่อนนะครับอันแรกเราจะเริ่มคู่ไหนก่อนก็ได้นะฮะเราจะเริ่มคู่นี้นะ คู่นี้ก็จะเป็น เส้นนี้นะฮะ เนี่ย เราก็จะเอาคู่แรกก่อนนะ ไปเกี่ยวมาเลยนะครับเกี่ยวมาเยื้องๆแล้วก็ ดึงนะฮะคู่ต่อไปนะฮะคู่ต่อไปก็จะเป็นคู่นี้ สอดใต้แล้วก็ไปเกี่ยวออกมา ง่ายๆนะครับ เราก็ได้แล้วสองเสานะครับต่อไปเสาที่3สอด แล้วก็ไปเกี่ยวมา ง่ายๆนะครับ ต่อไป เสาที่4ตอนนี้เรายังไม่รัดนะครับทำรวมๆก่อน ต่อไปเสาที่5คู่ใครคู่มันนะครับคู่ใครคู่มัน มันจะได้ไม่หลงกัน
ต่อไปคือ หลังจากนั้นเราก็จะดึงถักรอบที่สองนะครับเราก็จะดึงมาอย่างเงี้ย ครับ สำหรับการถัก รอบตรงนี้เราจะถักอยู่ประมาณ3รอบนะครับ ก็พอดีนะครับ3รอบหลังจากนั้นก็ คงจะจบคลิปนะครับหลังจากที่เราถัก3รอบเสร็จแล้วก็จะพอดีนะครับ ก็จะเสร็จ ในขั้นตอนในการทำ เสา8เสานะครับ เรียบร้อยนะครับ8เสา ก็จะประมาณนี้นะครับ รับรองแน่นไม่หลุดนะครับไม่หลุด ไม่ ขี้ออกนะครับ เชือกสีแดงมือก็สีแดง <laughs> นี่ก็เป็นขั้นตอนการถัก ง่ายๆนะครับ ถ้าเรา ไม่หลงนะครับไม่หลง เชือกนะครับมันก็จะมีลายที่สวยงาม
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ ถัก นะครับ ถักเริ่มถัก คอยชมกันต่อไปนะครับ